ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะ เข้าเขตตัวเมืองแล้ว ก็ เดี๋ยว กำลังจะไปหาอะไรกินหน่อยครับ มื้อเย็น ไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้ เดี๋ยวขับดูไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวรู้สึกตรงนี้จะจะมีอุโมงค์นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้สวยงามอีกที่หนึ่งครับ เป็นอุโมงค์ที่เขาทำลอด ลอดแยกฮะ แยกวงเวียนตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นแยกไปเขื่อนสิริกิติ์นะฮะ เราจะไปทางลอดอุโมงค์กันครับ ถ้าเกิดวนวงเวียนแล้วเลี้ยวขวาก็ไปตัวเมืองได้เหมือนกันครับ ทางนี้ ตรงนี้ก็เข้า เมืองได้อีกทางหนึ่ง แต่เราไปลอดอุโมงค์ครับ อุโมงค์เขาค่อนข้างทำเป็นเอกลักษณ์นะฮะ สวยงามครับ นี่เริ่มลงอุโมงค์กันแล้วครับ นี่นะจะเห็นว่า เป็นรูป ลังสาดทุเรียนนะฮะนี่สวยงามครับ สวยงามทำเข้าท่ามากครับ สวยดีครับ มา เป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ดี ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเมืองอุตรดิตถ์แล้วครับ อยู่ตรงบริเวณ ทางที่จะข้าม แม่น้ำน่านนะตรงนี้เป็นสะพานครับ ข้ามแม่น้ำน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านงานของอบตน้ำขุมนะ เออสวยงามดี พอดีผ่านมาเจอ เออก็มีคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปนะ
เป็นไอ้แสงไฟร้อนเข้ามาเหมือนกัน ไฟร้อนเข้ามา ผ่านกระจก
ตอนนี้รู้แล้วครับว่าจะกินอะไรครับ สรุปกิน kfc ครับนี่ ไม่รู้จะกินอะไรแล้วครับ กิน kfc ครับ ไปไปกันปะ กิน กิน กินอะไรดีปะ <laughs> กินอะไรดี เจ็บขาปะ อะไรดี อะไรดี อืม เอาหนึ่งสามเก้าชุดนะครับ
กลับบ้านทานนี่ค่ะ
อันนี้ครับ
น้ำแซ่บคืออะไรนะน้ำแซ่บ ไม่เท่าไหร่เรายังไม่ได้เขียนเลย ลูกค้าจะรอไก่นะคะ เอาไว้สิบห้านาที
ครับ
ไปการบินด้วยไหมคะ
ไม่ละครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท มะเขือสอง เอาเงินมาห้าร้อยบาท เจ็ดบาท
ไม่นั่ง นะ เอาชุดร้อยสามเก้าอะ
ร้อยสามเก้าเก้า
เดี๋ยวนั่งนี่เอานั่งนี่
โน่นโน่นตังค์นี้
แหม วันนี้ฝากท้องมากับ KFC ไปป่ะ ฮะ ฝากท้องกับ KFC
กินกิน
วันนี้ฝากท้องมากับ KFC
ไม่ไม่ต้องสั่งเยอะ
อืม
ตัวมันใหญ่แล้วมันแดกกัน
อะไรป่ะ
ต้องตีเด็กมา
ทำไมฮะ
สั่งเยอะตายยา
อืม วิงแซ่บนี่เด็ดมากเลย วิงแซ่บ อืม อืมอร่อยไหม อร่อยนะ
อันนี้เนี่ยตัวเขา ที่ ปลายปีกไปให้ลูกมัน
อะไรนะพ่ออะไรอะไรนะ
ปลายปีกไปให้ลูกมัน ไปเดินมา ฮะอร่อยยิ้มยิ้มรอยยิ้มไม่ค่อย
ตอนนี้อิ่มแล้วนะครับ อิ่มสบายท้องเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม กิโลก็ถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มนะครับ เป็นไงป้าอิ่มไหม
อืมที่
อิ่มไหมอิ่ม
อิ่มอิ่ม
ก็เดี๋ยว อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับ จบทริปสวรรคโลกน่านเรียบร้อยครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนอีกก็รอติดตามชมกันเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ